You can speak English? Yes, I can speak English, but I don't know how to speak about. I don't have story to speak English. Now I have to speak Thai for people Thai listen me. You understand?
อ่ะ ทุกคนค่ะ พี่เพชรเนี่ยเขาต้องการสื่อว่าอะไรทดสอบการฟังกันหน่อย 1. I pick on my thought 2. พี่เพชรอย่าชี้หน้าแนทหรือว่า 3. พี่เพชรเนี่ยสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ อ่ะ ทุกคนเร็วจับใจความสำคัญมา หญิงว่าบาปพี่เพชรเนี่ยสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ค่อนข้างดีเลยนะ คือฟังแล้วค่อนข้างเข้าใจเลยนะอ่ะแต่ขออนุญาตนะคะ ขอแก้ให้มันฟังดูแบบธรรมชาติมากขึ้นอ่ะถ้าจะไม่ให้ถูกต้องพูดว่า Can you speak English? Yes, I can speak English, but I don't really know what to talk about because I don't have any story to tell in English. Now I have to speak Thai so Thai people can understand me. Do you understand? ใครอยากเรียนภาษาอังกฤษแบบจึ้งๆ แบบนี้นะคะ กดติดตามช่องนี้เลยค่ะ